ต้อนรับวาเลนไทน์ Honda JKH เจียมกิมฮะ รักคุณมากกว่าใคร ให้คุณออกรถมอเตอร์ไซค์ด้วยเงื่อนไขสุดตา สายประหยัดต้อง Honda Wave Scoopy คลิก ฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำ เลือกรับฟรี เงินช่วยดาวน์ 2,000 บาท เครื่องซักผ้า แพ็กเกจถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ปี สายบิ๊กไบค์ต้อง PCX 160 CRF 300 Forza 350 อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ชาวพม่าก็ออกรถกับเราได้ทั้งสดและผ่อนรับฟรี สิทธิ์เรียนและทำใบขับขี่ พร้อมบริการ JKH Delivery เพียงโทรหรือไลน์มา เราพร้อมไปทำสัญญาส่งรถถึงบ้านลูกค้า สอบถามโทร 08 6332 0660